เปิดชีวิตล่าสุดของคุณมิลค์ เขมสรณ์ค่ะ ต้องเรียกได้ว่าหลายท่านคงจะรู้จักกันดีนะคะ เธอเป็นอดีตดาราและนักแสดงผู้ประกาศข่าวที่มากความสามารถเลยละค่ะ สำหรับเธอคนนี้ปัจจุบันแล้ว เธออายุ สี่สิบสอง ปีค่ะ เกิดที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นบุตรสาวคนโตในจำนวน สาม คนของนายสวัสดิ์และนางเรียมหนูขาว ทางด้านชีวิตนั้นก็สมรสกับคุณโอปิยทัศน์ค่ะ จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อย เชิญเฉพาะคนในครอบครัวและผู้ใหญ่ที่นับถือ ทั้งคู่ได้อยู่บ้านหรูหรา อยู่ในที่วิวาห์ซึ่งต้องบอกว่าเรือนหอสวยงามมากๆค่ะ เนื่องจากฝ่ายชายเป็นที่รู้จักในแวดวงศิลปะ เพราะว่าเป็นช่างภาพศิลปินและเจ้าของคาเฟ่ รู้จักกันมานานกว่า สาม ปี ด้วยความที่ชื่นชอบงานศิลปะเหมือนกัน ก็เลยพูดคุยถูกคอ เรื่องทายาทตกลงกันไว้ว่าคงใช้ชีวิตคู่ด้วยกันสองคนเรื่อยๆ จนสาวมิวเองก็ก้าวเข้าสู่อายุ สิบสองถึงสิบสาม ปีจากการถ่ายโฆษณา กระทั่งมีงานแสดงบทบาทภาพยนตร์เรื่องท่านขุน เจ้าตัวก็มีชื่อเสียงขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะก็มีภาพยนตร์เรื่องเสียดายจากการกำกับของหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด จากนั้นก็มีผลงานที่เข้ามาอย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่มีคุณภาพมากๆเลย จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ